โอเค ฝากลบหน้าจอของ อินเทอร์เน็ตด้วยเนาะ ทาง TikTok จะได้เห็นด้วย โอเค กูดเลย โอเค <coughs> สวัสดีนะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักพักหนึ่งก่อนนะครับนะ สวัสดีแฟนๆเพจของทาง Beproud ทุกคนเลยนะครับ รวมถึงแฟนๆของทาง TikTok นะครับ แล้วก็แฟนๆทาง YouTube Channel นะครับนะ ก็วันนี้มาเจอกันนะครับ ก่อนช่วง หยุดปีใหม่นะครับนะ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ก็เป็นไลฟ์สดนะครับ คุยสบายกลางสัปดาห์นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือทุกๆไลฟ์กลางสัปดาห์ถ้าถ้าถ้าใครที่แบบติดตามเพจของหมออาร์มอย่างอย่างอย่างตลอดนะ มาตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าทุกๆไลฟ์สดวันนี้เนี่ยจะเป็นการไลฟ์สดที่ใช้ในการประเมินโครงสร้างปากให้กับคนไข้ นะครับ ประเมินโครงสร้างปากให้กับคนไข้ให้กับคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่เคยทำศัลยกรรมมาแล้วนะ เออ เออ หรือแม้กระทั่งคนไข้ที่เคยทำอะไรมาก่อน หรือจองเข้ามาแล้วนะ จองทำปากมาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีคิวเนาะ รอคิวนู่นเดือนมัก เดือนมีนามกรากุมภา หรือบางคนเพิ่งจองโปรโมชั่นใหม่ๆไปนะ ใครบ้างครับที่แบบเข้ามาดูแล้วคุณเพิ่งได้โปรใหม่ไปที่เราเพิ่งจัดโปรไปนะ เมื่อวัน วันไหนวะ วัน ที่ห้าโปรคริสต์มาสอะ โปรคริสต์มาสไปนะ เราก็เพิ่ง เราก็เพิ่งจัดโปรโมชั่นให้กับ ให้กับ คนไข้แล้วก็คน คนทางบ้านนะครับนะ ได้โปรโมชั่นดีๆไปไม่ว่าจะเป็นตา จมูกคางแล้วก็ปากนะครับนะ รวมถึงโบท็อกฟิลเลอร์ด้วยนะ มีฉีดผิวด้วยนะ เท่าที่ผมเห็นคนดูกันเยอะมาก คอมเมนต์เยอะมากเลยนะฮะ นะฮะ นะ มีใครอยู่ในนี้บ้างเนี่ยรายงานตัวกันหน่อยสินะครับนะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วคุณสามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับนะ นะ ผมหมออาร์มนะครับ นายแพทย์กิตภวิทย์ พสุจรัสพงศ์นะครับ เป็นเจ้าของคลินิกครับ เจ้าของคลินิก Beproud แล้วก็เป็นแพทย์ที่ทำศัลยกรรมปากกระจับนะครับ ให้กับคนไข้ที่ Beproud นะครับ นะฮะ รีวิวทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใน TikTok นะฮะ แล้วก็ในเพจ Beproud เนี่ย โดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ย เป็นของหมออาร์มคนเดียวเลยนะ ที่เป็นปากกระจับนะฮะ แต่ถ้าเป็นตาสองชั้นเนี่ย จะเป็นของหมอหลิงกับหมอด้านะครับ ถ้าเป็นจมูกจะเป็นหมอมาร์ค ถ้าเป็นคางเนี่ยก็จะเป็นทาง เอ่อ คุณหมอปัง คุณหมอปอนนะฮะ แล้วทุกๆไลฟ์วัน วันพุธหรือวันอังคารแบบนี้เนี่ยแหละ ผมก็จะมีการมาออกแบบโครงสร้างปากให้ ปกติหมอจะมาไลฟ์วันอังคารแหละ แต่พอดีว่าเมื่อวานหมอติดภารกิจนะ คือเมื่อวานเคสผ่าตัดเยอะมากจริงๆ เยอะจนแบบผม ผมล้า ผมล้า ผมเลย ผมเลย ผมเลยดู ดูตัวเองและ ดูสังขารตัวเองและไลฟ์ไม่ไหว ก็เลยต้องขออนุญาตเลื่อนมาไลฟ์วันพุธแทนนะครับนะ ขออนุญาตเลื่อน เลื่อน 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 เลื่อนมาไลฟ์เป็นวัน วัน วันนี้แทน ดีกว่านะครับ น่าจะเหมาะกว่านะครับ อ๋อ มันติดโทรศัพท์เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ติดโทรศัพท์ก็ไม่เป็นไรหรอกผมว่าก็นิดหน่อยภาพมันโผล่นิดนึงไม่เป็นไร นะฮะโอเค สักครู่นะครับ อ่า มีคนเข้ามาแล้วนะครับทักทายกันน้องแพรวสวัสดีจ้าหมออาร์มน้องแพรวมาแล้วยินดีครับน้องแพรวนะครับนะมาฟังความรู้กันได้นะครับมาฟังความรู้กันได้แล้วก็น้องกุ๊ดกู้สวัสดีครับกุ๊ดกู้นี่เข้ามาตลอดเลยนะไม่เคยพลาดเลยนะเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับนะวันนี้เราก็จะมีการมาออกแบบทรงปาก รูปทรงปากให้นะครับผมอาจจะเข้ามาไม่ได้นานมากเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีภารกิจผ่าตัดเหลือคนไข้อีกเยอะเลยนะฮะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะเออแล้วก็มาบอกข่าวด้วยนะครับมาบอกข่าวสำหรับใครที่ยังอยากจะได้ทำปากกระจับในในนาทีสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวนะฮะใครที่ตั้งใจอยากจะทำปากกระจับนะกับหมออาร์มในนาทีเป็นนาทีสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวเนี่ยพรุ่งนี้มีคิวหลุดให้คุณนะ พรุ่งนี้ยังมีคิวหลุดให้คุณนะครับนะถ้าสนใจแนะนำทัก inbox ไปหาแอดมินได้นะครับเพราะมันดีมากคือคุณได้ทำวันที่สามสิบแล้วคุณได้พักวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองนะสามวันเต็มๆที่คุณได้พักแล้วคุณก็กลับไปทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังสนใจอยู่สามารถ inbox มาสอบถามได้นะหรือใครยังมีความลังเลไม่แน่ใจผมแนะนำว่าคุณสามารถที่จะมาปรึกษาหมอได้นะครับเดี๋ยวจะให้ส่งรูปครับเดี๋ยวผมจะให้ส่งรูปนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ code นะครับข้างบนนะครับนะผมจะขึ้น คิว อาร์ code ทางมุมซ้ายนะครับให้คุณได้มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ ส่งรูปมาประเมินกับหมอนะครับโดยตรงทาง ไลน์ของหมออาร์มเองนะครับ คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้วนะครับซ้ายมือนะครับนะฮะอันนี้จะเป็น เอ่อ คิว อาร์ code ที่คุณจะส่งรูปหน้าตรงนะถ่ายหน้าตรงแบบนี้นะปิดปากธรรมดา นะครับนะแล้วก็ยิ้มเต็มที่ นะฮะ สองรูปนะครับส่งมาสองรูปให้หมอนะครับนะแล้วหมอจะทำการประเมินโครงสร้างปากให้คุณนะครับและมากไปกว่านั้นครับเราจะไม่ใช่แค่ประเมินเฉยๆนะเราจะโทรคุยกันด้วย เราจะโทรศัพท์คุยกันเราจะแบ่งปันกันเราจะถามไถ่กัน แล้วคนที่ดูอยู่ทางบ้านอ่ะคุณก็จะได้เห็นบรรยากาศ ที่เป็นแบบประสบการณ์จริง ที่คนไข้ที่มาที่ Beproud เขาจะมา consult ผมมาปรึกษาผมครับว่าเราคุยกันแบบไหนที่คลินิกผมอ่ะ ทุกเคสที่ทำการผ่าตัด จะต้องมีการปรึกษาหมอก่อนทุกเคสและไม่ใช่บนเตียง ต้องบนโต๊ะเพราะถ้าบนเตียงเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วไงคือคุณตื่นเต้นแล้วตอนนั้นคุณจะผ่าคุณฟังไม่รู้เรื่องหรอกเชื่อผมเหอะคุณหมอบอกให้ทำอะไรคุณก็ทำอ่ะ แต่ถ้าบนโต๊ะอ่ะคุณจะเริ่มยังมีสติหน่อยไงคุณจะฟังมันได้หมดแล้วคุณจะได้มีโอกาสถามหมอด้วยนึกออกไหมเชื่อหมอเชื่อหมอไหมนอนบนเตียงคุยกับหมอกับนั่งบนโต๊ะห้องนอกห้องผ่าตัดคุยกับหมอกับนอนบนเตียงในห้องผ่าตัดคุยกับหมอสติเนี่ยคนละอย่างกันเลยเพราะตอนอยู่ในห้องผ่าตัดเป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตกใจไหมตกใจกลัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นภาพของการปรึกษาแบบออนไลน์นะครับนะก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้ามาปรึกษากับหมอจริงๆนะครับนะฮะทีนี้ทีนี้เนี่ย ก็ให้ทำการ add ไลน์เข้ามานะครับหลังจาก add ไลน์เข้ามาแล้วเนี่ยผมเองนะครับก็จะมีการตอบคุณไปอ่าหูไม่ทันเลยเลยเนี่ยน้องออนส่งรูปมาแล้วนะครับนะไวมากเลยออนนะฮะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมส่งเบอร์ให้ สักครู่นะครับสักครู่ น้องออนส่งรูปมาไวผมก็ส่งเบอร์ไปให้ไวเลยอย่างไวเลยนะครับน้องออนสวัสดีค่ะออนโหออนสวยออนคนสวยนะเนี่ย สาวสวยส่งรูปมาแล้วก็รับปรึกษาทันทีนะครับนะ สาวสาวท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำจากหมออาร์มก็สามารถที่จะส่งรูปมาประเมินได้นะครับนะน้องออนเห็นเบอร์โทรศัพท์หมอแล้วเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะครับเราจะได้คุยกัน โอเคนะเห็นเบอร์โทรศัพท์หมอแล้วโทรเข้ามาได้เลยเราจะได้คุยกัน นะครับ ส่วนใครที่เห็นเห็นเห็นไลน์แอดของคลินิกแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะส่งรูปมาได้นะเพื่อจะได้ผมจะได้มีโอกาสประเมินให้ไงนะครับนะจะได้เห็นภาพไปด้วยกัน เช็คก่อนนะ โอเคแบตเตอรี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้ได้แล้วเหลืออย่างเดียวคือเหลือน้องออนโทรมา โทรมาได้เลยนะครับน้องออน นะครับนะฮะน้องนูนิสไปพบคุณหมอมาแล้วดีใจมากค่ะยินดีเลยครับน้องหนูไนซ์ใช่ไหมเรียบร้อยดีใช่ไหมน้องไนซ์วันนี้วันนี้เปล่าวันนี้นี่นะเพิ่งทำวันนี้นี่ใช่ป่ะ ใช่ไหมน้องชิววี่บอกว่าคุณหมออารมณ์ดีมากตอนผ่าตัดน้องชิวน้องชิวที่ผ่าวันนี้ไปใช่ไหมทำบนล่างไม่ใช่สิเมื่อวานสิบนล่างใช่ใช่ใช่อารมณ์ดีช่วงนี้ต้อง ต้องบิวตัวเองอะเพราะเคสเยอะถ้าหงุดหงิดเดี๋ยวมันไม่ดีนะเดี๋ยวมันมันส่งผลต่อเคสที่ผ่าสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
น้องออนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอเคน้องออนเปิดไลฟ์หมอคู่ไปด้วยใช่ไหม
อะไรนะคะ
น้องออนเปิดไลฟ์หมอไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อรบกวนหลีเสียงนิดนึงได้ไหมหลีเสียงนิดนึงเสียงมัน
อีกเครื่องหนึ่ง
delay
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ได้แล้วออนฟังฟังเสียงหมอจากในโทรศัพท์นี่แหละง่ายสุด
โอเคค่ะ
รบกวนนิดนึงรบกวนนิดนึง
ค่ะเบายังคะได้เบาแล้วนะ
โอ้ได้ยินแล้วครับชัดเจนแล้วครับโอเค
ค่ะ
อย่างแรกก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องออนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมออา
ติดต่อติดตามเพจมานานยัง
อืมเพิ่งจะได้สองสามเดือนเนี้ยค่ะ
โอ้ก็ยังถือว่าเป็น newbie เนาะเป็นคนใหม่อยู่เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอยู่ดีๆอยู่ดีๆมาเห็นเพจหมอได้ไงเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเหรอครับหรือว่าหนูดู search หา
หนูมีกลุ่มเอ่อศัลยกรรมอะค่ะแล้วก็เห็น
อ๋อ
เห็นเพื่อนก็ส่งรูปปากกระจับแต่ส่วนมากจะเป็นบีพาวอะค่ะ
อ่าโอเค
ก็เลย search ใช่ค่ะ
เห็นเพื่อนส่งรูปปากกระจับมาแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเพื่อนก็เพื่อนก็อยากทำปากใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ สนสนใจจะทำปากไว้แล้วอะค่ะ
ครับ อ่ะฮะหนูก็เลย search แล้วก็เจอเพจผมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคราวนี้ก็ได้ติดตามแล้วก็ดูรีวิวมาตลอดอะค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่หนูหนูส่งรูปของตัวเองมาให้หมอประเมินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ฟังจากน้ำเสียงดูตื่นเต้นมากเลยอันอันนี้หนูอันนี้ห่นูอันนี้ออนจองเข้ามาหรือยังนะหรือยังไม่ได้จองนะ
ใช จองจองไปแล้วอะค่ะ
เอาเหรอทำเมื่อไหร่นะ
เดือนมกราค่ะ
อ่าโอเคได้เลยก็ถือว่าถือว่าอย่างน้อยก็ดีเนาะระหว่างรอคิวรอคอยหมอเนี่ยหนูจะได้รู้ว่า
ใช่
ทรงปากหรือรูปทรงปากหนูจะเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะถูกไหม
ค่ะค่ะ
โอเคอ่ะน้องออนมีคำถามอะไรจะถามหมอบ้างครับ
เอออยากให้หมอช่วยประเมินปากหนูอะค่ะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนอะค่ะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
โอเค โอเคส่วนใหญ่เวลาคนไข้ถามหมอมามาปั๊บเนี่ยหมอจะมาหมอจะมีการตั้งคำถามคนไข้กลับเสมอนะเพื่อจะทำให้มั่นใจว่าความต้องการคนไข้เนี่ยมันตรงกับที่หมอคิดไว้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างแรกคือน้องออนไม่พอใจปากบนอย่างเดียวหรือไม่พอใจทั้งบนและล่าง
อืมบนบนนะคะ
บนใช่ไหมข้างล่างนี่ไม่ใช่ประเด็นถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงข้างล่างนะโอเค
ค่ะได้ค่ะ
เคลียร์ ทีนี้รู้สึกยังไงกับปากของตัวเองบ้างครับปากบน
อืมปากหนู ก็เหมือนจะ ไม่เป็นทรงเลยอะค่ะมันจะดูหนาๆไม่ไม่ไม่เป็นเอ่อทรงเท่าที่ควรนะคะ
อืมโอเคอย่างแรก
เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคปากหนูดูหนาเนาะไม่เป็นทรงแล้วเวลาถ่ายตู้ถ่ายรูปแล้วมันดูเป็นยังไง
ใช่ มันหนาๆแบบไม่ไม่ไม่สวยอะค่ะ
ไม่สวยใช่ไหมหนูต้องหามุมไหมหนูต้องหามุมถ่ายปะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันก็หายากอะเนาะมุมอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
หนูก็เลยคิดว่าเออถ้าหนูทำปากกระจับเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งตามพวกรีวิวที่เรามีเนี่ยเออมันน่าจะทำให้หนูแบบออกมาแล้วแบบหนูรู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นหามุมถ่ายง่ายขึ้นถูกไหม
ใช่ หน้า ใช่ค่ะอยากหน้าหวานถ้าทำแล้วอาจจะดูหวานเหมือนเพื่อนๆนะคะ
อ่า อ๋อแสดงเพื่อนๆนี่ไปทำมาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อนทำที่ไหนอะครับ
เอ่อหมายถึงเพื่อนๆที่ลงในกลุ่มศัลยกรรมอะค่ะที่ที่เขารีวิวปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อที่ทำกับหมอเนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะทีนี้น้องออนลองเปิดไลน์ตัวเองดูนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าเปิดดูนะผมส่งรูปที่หมอออกแบบให้น้องออนไปแล้ว
ค่ะ อ่า
เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันก็จะทรงประมาณนี้ปากมันจะบางไหมคะคุณหมอ
โอเค
ใช่นะคะ
โอเคก่อนก่อนที่จะไปถึงเรื่องคือคือน้องออนน่ะกังวลว่ากลัวว่ามันจะบางเกินไปแล้วปิดปากไม่สนิทใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หนูกลัวเห็นฟันอะมันมันเกี่ยวไหมคะ
โอเคอย่างแรกเลยง่ายๆเลยอะครับคือปากของออนตอนเนี้ยมันเกินสนิท
อืม
มันเกินสนิทคือจริงๆมันมันมันเนื้อปากมันเยอะเยอะเพียงพออยู่แล้วครับในการปิดสนิทมากๆอ่ะมันเกินจนมันเกินสนิทเพราะฉะนั้นเราแค่แค่ตัดแต่งเนื้อปากออกบางส่วนเท่านี้มันไม่ได้ทำให้ปิดปิดปากแล้วน้องออนเห็นฟันครับ
ค่ะ อ๋อ
เออ
ค่ะ
แล้วมากกว่านั้นผมเองก็กลัวด้วยที่จะทำให้คนไข้ปิดปากแล้วไม่สนิทแล้วปิดปากแล้วเห็นฟัน ผมมากลัวกว่าอีก
อ๋อค่ะ
โอเค แต่ถ้าถ้าสังเกตทรงปากดูโดยรวมแล้วเนี่ยดูหน้าหวานขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันอันนั้นอันนั้นคือโจทย์ของออนเลยถูกไหม
อืม
คืออยากให้หน้าหวานขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วอย่างเงี้ยต้องหามุมถ่ายอีกไหม
ไม่นะคะ <chuckles> ถ้าถ้ามันออกมารูปแบบนี้ก็โอเคอะค่ะ
อ่า โอเค เคลียร์ขึ้น ชัดเจนขึ้น
เชื่อถือใช่ค่ะ
สบายใจขึ้น
ทรง ทรงมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับ ใกล้ๆกัน คือ คือมุม มุม มุมอ่ะ จะได้ประมาณนี้แหละ มันจะไม่ได้ถึงขนาดว่าทำแล้วแบบออกมาแล้วแบบหน้าแบบหน้าดูยิ้ม มีมุมยกขึ้นมาเยอะๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่ขนาดนั้นเนาะ
อืมค่ะ
ต้องบอกก่อน เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามุมที่หมอยกให้เนี่ย หมอยกด้านใน มันก็จะเป็นไปตามโครงสร้างของปากแต่ละคนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากจะถามหมออีกไหมครับ ถามมาได้เลย
เออหนูหนูอยากถามว่าแล้วอย่างลิปกราฟกับยกมุมปากในส่วนของของของปากของหนูอะค่ะมันต้องต้องทำแบบนั้นด้วยไหมอะคะ
ครับ คือการยกมุมปากเนี่ยต้องบอกก่อนนะ คือมันมีสองเทคนิค คือทั้งเทคนิคการยกมุมปากแผลด้านนอกกับแผลด้านในนะครับ
ค่ะ
การยกมุมปากแผลด้านนอกก็คือการทำให้มุมปากมันดูยกยิ้มขึ้นเลยแหละนะครับ เออ แต่ที่เทคนิคเนี้ยดีตรงที่ว่ามันทำให้หน้าดูยิ้มขึ้นแบบชัดเจนนะครับ เพราะมันเป็นเป็นการ
อ๋อมันจะเชิดขึ้นใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
มันมันจะยกขึ้น
ยกขึ้น
ตา
ยกขึ้นเลย ยกขึ้นมาให้เห็นเลยครับ เพียงแต่ว่าเหตุผลที่มันยกได้เยอะ เพราะว่ามันเขามีการเข้าไปตัดแต่งกล้ามเนื้อมุมปากโดยตรง
อ่าค่ะ
นะครับ แต่มันจะต้องแลกมาด้วยแผลเป็นนะครับ ตรงบริเวณมุมปากข้างนอก แล้วเห็นเป็นรอย รอยขาว
อ๋อมันจะมีแผลเป็นนิดนึงใช่ไหมคะ
ๆ พอสมควรนะครับ ไม่นิดเท่าไหร่
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่หมอจะไม่ค่อยทำเทคนิคนี้เท่าไหร่ เพราะว่าคนไทยกลัวแผลเป็นกัน
อืมค่ะ
อืม ผมก็เลยเลือกทำเทคนิคยกมุมปากแผลด้านใน ซึ่งทำให้มันจะไม่ได้ทำให้ถึงขนาดว่ายิ้ม แต่ไกล แต่มันทำให้หน้าน้องออนอ่ะดูละมุนขึ้น ดูหวานขึ้น
อ๋อค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ที่เนี่ยครับ ทำยกมุมปากแผลด้านในทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ
อ่า อันนี้เห็นภาพนะ เริ่มเห็นภาพขึ้นเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเค ส่วนลิปกราฟอะครับ ก็คือการที่หมออะ เอ่อ เอาเนื้อปากครับ ส่วนที่หมอตัดทิ้งไปแล้วครับ หมอคัดแยกเอาเนื้อที่มันมีประโยชน์ที่สุดนะครับ เอากลับมาใส่ตรงกลางกระจับ
ค่ะ อืม
เพื่อ เพื่อให้ เวลาปากมันคลายตัว มันคลายตัวน้อย น้องออนรู้จักคำว่าปากคลายตัวไหม
ก็จะกลับมาทรงเหมือนเดิมเหรอคะหรือว่า
คือ คือถ้าปากยุ่ยมากๆอะครับ หรือถ้าเราตัดตัด
ค่ะ
ตัดไม่ได้ทรงที่มัน ที่มันชัดระดับหนึ่งแต่แรกเนี่ย เวลามันคลายตัวเนี่ย มันจะกลับมาเหมือนทรงเก่าครับ
อ๋อ
อืม แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ปากยุ่ยนะ แต่เราตัดเนื้อปากได้พอดี แล้วเราใส่ตัวกราฟ ใส่เนื้อเข้าไปค้ำยันตรง ตรงกลางกระจับเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ทรงเนี่ยมันคงอยู่ หรือถ้าคลายตัวก็คลายตัวไม่เยอะครับ
อ๋อก็ยังก็ยังช่วยได้ยืดระยะเวลาไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือคือคือจริงๆแล้วถามว่ายืดระยะเวลาหรือเปล่าคือโดยปกติครับปากกระจับเนี่ยถ้าพ้นสามเดือนไปแล้วเนี่ยเป็นทรงแบบไหนมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นทรงแบบนั้นตลอดชีวิต
อ๋อค่ะสามเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่โดยส่วนใหญ่อะครับถ้าไม่ได้ใส่เนี่ยพอสามเดือนเนี่ยบางคนที่ปากยุ่ยจริงๆเนี่ยพอไม่ได้ใส่กราฟเนี่ยทรงมันก็จะหายตั้งแต่สามเดือนไปเลยไงนึกออกไหม
อ๋อค่ะค่ะ
เข้าใจความหมายเนาะเห็นภาพไหม
เข้าใจเข้าใจค่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ขึ้นเยอะเลยเนาะ
แต่ เคลียร์ค่ะแต่ของหนูก็คงไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมคะอย่างของหนูก็
เออ ได้หมดครับได้หมดคือคือแล้วแต่ออนแบบพิจารณาเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ยกมุมเนี่ยผมแนะนำให้ทำอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบหน้าหวานถูกไหม
ค่ะ
เออแล้วหนูเองก็อยากทำปากก็เพราะว่าอยากหน้าหวานถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ประมาณนั้นเลยเคลียร์นะ
เคลียร์ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
คุ้มไหมคุ้มไหม
คงว่า ดีใจมากเลยได้คุยกับคุณหมอ
ยินดีครับยินดียินดีหมอหมอหมอเข้าถึงง่ายครับไม่ต้องกลัวครับนะ
โอเค ค่ะ
เออนะถ้ามีโอกาสก็มาเข้ามาเข้ามาฟังเข้ามาคุยกันได้นะครับวันอังคารวันพุธนี่แหละหมอเข้ามาตลอดนะครับ
ได้ ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับยินดีที่ได้รู้จักแล้วเจอกันมกรานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องออนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับนะ ก็จบไปอีกท่านหนึ่งนะครับนะเป็นไงเห็นภาพไหมหลายๆคนที่เข้ามาครับนี่คือวิธีการในการที่หมอปรึกษากับคนไข้เราคุยกันแบบนี้แหละเราก็คุยกันกันเองสบายๆแล้วก็ผมก็จะออกแบบในแบบที่มันทำมันทำได้แล้วมันเป็นไปได้เนาะเราก็จะไม่ได้ทำให้มันเวอร์จนเกินไปไม่ได้พูดเกินจริงจนเกินไปนะเพราะว่า ส่วนสำคัญสุดในการปรึกษาของผมของหมอก็คือว่าหมอทำได้แค่ไหนหมอก็จะบอกคนไข้ว่าทำได้เท่านั้นหมอจะไม่ได้พูดจนถึงขนาดว่าเออมันมันเราพูดว่าเราทำได้เราทำได้สิบแต่ปรากฏว่าเราเราทำได้เจ็ดอ่ะเราจะไม่พูดแบบนั้นถ้าเราทำได้แค่เจ็ดเต็มสิบเราก็จะบอกว่าเราทำเราทำได้แค่เจ็ดเต็มสิบจริงๆนะครับโอเค ตาสองชั้นตาชั้นเดียวทำได้คะทำได้ ทำตาอยากให้ตาได้ชั้นตาธรรมชาติทำได้ไหมทำได้จะไม่มีปัญหาน้องออนสวัสดีค่ะหนูจองทำปากกับหมออาร์มเดือนมกราอยากให้คุณหมอช่วยประเมินให้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับประเมินให้แล้วนะคะน้องออนนะคะโอเค นะฮะ น้องไนซ์ใช่ค่ะชอบมากปีกนางฟ้าของจริงเลยใช่ไหมโอ้กังวลตั้งนานน้องไนซ์เนี่ยนะเดินทางมาจากชุมพรเลยนะคะเคยมาคลินิกเมื่อสองปีที่แล้วเราไม่ได้ทำตอนนั้นกลัวเจ็บเราไม่แน่ใจเรื่องทรงวันนี้คือตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่แล้วมาทำพอทำเสร็จนะลุกจากเตียงยิ้มเลยมีความสุขได้ทรงที่ชอบนะก็ดีใจกับน้องไนท์ด้วยนะคะดีใจที่ได้ปากสวยๆกลับบ้านไปนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เดินทางมาไกลนะครับจากอำเภอเมืองเลยนะไม่รู้ถึงบ้านหรือยังแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะน้องไนท์ของเรานะคะ เย่น้องฝนอยากให้คุณหมอออกแบบปากให้จังเลยค่ะน้องฝนใช่ไหมได้เลยน้องฝนน้องฝนอยากให้หมอออกแบบปากให้ก็ส่งรูปมาด้วยนะจ๊ะถ้าไม่ส่งรูปมาหมอก็ออกแบบให้ไม่ได้นะจ๊ะ นะจ๊ะน้องฝนนะครับ น้องบิ๋ม น้องบิมสวัสดีน้องบิมอัชราสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะน้องบิมน้องบิมหรือน้องบิมนะสวัสดีนะครับน้องนุชสวัสดีค่ะหมออาร์มสวัสดีครับน้องนุชสวัสดียินดีที่ได้รู้จักหลายๆคนเลยนะครับทั้งคนใหม่คนเก่านะคะนะครับนะนะฮะดีใจมากได้เจอกันนะครับแล้วก็ น้องเกรซของเรานะครับแอดมิน แอดมินเทพของเรานะครับเกรซแอดมินออนไลน์นะฮะไม่ใช่แค่แอดมินออนไลน์นะเธอยังเป็นคนที่ train แอดมินนะครับนะมีเป็นเป็นคนสอนนะครับนะพัฒนาตัวเองตั้งใจทำงานนะครับนะเป็นคุณแม่คุณแม่ลูกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าคือขยันโคตรอ่ะนะฮะผมเองเป็นเป็นลูกเนี่ยโคตรภูมิใจในแม่คนนี้เลยนะครับนะแม่เกรซนะครับนะขอบคุณเกรซที่มาเติมเต็มคลินิกนะแล้วก็ใครได้รับการดูแลจากเกรซเนี่ยคนนั้นนะคุณเป็นผู้โชคดีเพราะเกรซดูแลคนไข้เหมือนเพื่อนเหมือนญาติเลยแหละผมบอกให้เลยนะครับนะฮะ โอเคน้องโมสวัสดีค่ะคุณหมออาร์มสวัสดีค่ะน้องโมยินดีที่ได้เจอกันน้องโมนะฮะ เอฟ ซี ของเรานะครับอยู่แถวนี้เองนะฮะน่ารักมากนะครับนะเข้ามาตลอดเลย อ่ะงั้นขออนุญาตข้ามจากตัวของคุณฝนไปที่คุณเจี๊ยบก่อนนะครับนะสวัสดีครับคุณหมอชื่อเจี๊ยบค่ะอยากถามว่าทำปากบนแล้วควรทำปากล่างด้วยไหมคะอ่ามาเรามาคุยกันดีกว่านะครับนะผมส่งเบอร์ให้นะครับคุณเจี๊ยบของเรานะฮะ นะคุณเจี๊ยบเห็นเบอร์แล้วส่งส่งแล้วโทรศัพท์มาได้เลยนะครับนะฮะโอเค น้ำหวานทำตาพรุ่งนี้แล้วค่ะอยากปรึกษาเรื่องทำปากกับคุณหมอพรุ่งนี้ได้ไหมได้สิแล้วแพนจะทำเลยหรือเปล่าล่ะต้องต้องน้องน้องทำคิวไหนนะเดี๋ยวฝากแอดมินที่ใครใครดูไลฟ์สดหมออยู่นะน้องน้ำหวานเนี่ยเป็นคนเป็นน้องที่ทำตากับหมอน่าจะเป็นหมอดาหรือหมอหลิงแหละเพราะว่าพรุ่งนี้หมอดากับหมอหลิงเข้าพร้อมกันนะครับนะแล้วน้องอ่ะสนใจที่จะปรึกษาเรื่องปากอ่ะมาละขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขอรับสายน้องเจี๊ยบก่อน คุณเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบอ่าคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบมีคำปรึกษาว่าเรื่องของปากล่างถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมคือข้างบนเนี่ยไม่สงสัยอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องทำถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะงั้นผมถามง่ายๆเลยนะครับว่าสำหรับคุณเจี๊ยบเองเนี่ยมีคนทักว่าปากล่างห้อยไหม
ก็มีนะคะคุณหมอ
มีเหรอใครมาทักคุณเจี๊ยบอย่างนั้น
<laughs> ก็มีนะแต่ว่า
ทำไมใครใจร้ายอย่างนั้น
<laughs> ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็มีความกังวลไหนๆไปทำแล้วก็เลยจะปรึกษาคุณหมอเลยทีเดียวอะ
อ๋อ ให้เดาว่าน่าจะรู้สึกตอนยิ้มอ่ะใช่ไหม คือคือตอนตอนปิดปากอ่ะดูไม่เท่าไหร่เนี่ยอย่างอย่างอย่างเนี้ยเนี้ยในรูปเนี่ยดูปิดปากแล้วผมว่าปากล่างไม่ได้ดูหนาเท่าไหร่เลย
ค่ะใช่
แต่พอยิ้มแต่พอยิ้มปั๊บแบบหมดหมดกันนะหมดกัน
ค่ะ
ปากปากมันตึงแล้วมันก็เลยดูหนาขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นตรงไปตรงมาครับทำได้ครับแล้วก็ควรทำ
ค่ะถ้าคุณหมอบอกควรทำก็จะทำค่ะเพราะว่าดูที่คุณหมอทำท่านอื่นมาก็สวยทุกคนอยู่แล้ว
โอ้สาธุขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณน้องเจี๊ยบมากเลยน้องเจี๊ยบติดต่อติดตามคลินิกมานานหรือยังนะครับ
ค่ะ อ๋อก็เป็นปีแล้วค่ะคุณหมอแต่ว่า
หรอ
ใช่แต่ว่ายังไม่คือก็กลัวด้วยหลายอย่างยังไม่มั่นยังกลัวด้วยกลัวเจ็บด้วย
เข้าใจเข้าใจ
ทีนี้
เนี่ยน้องเจี๊ยบวันน้องเจี๊ยบอยู่กับลูกอยู่ปะคะ
อ๋อมีน้องค่ะน้องเล็กอยู่ที่บ้าน
อ๋อ ได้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 ผมผมไม่ได้กวนน้องใช่ไหมน้องน้องอยู่ด้วยได้ใช่ไหม สะดวกสะดวกคุยอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออน้องน้องสงสัยน้องอยากคุยกับหมอด้วยนะเนี่ย
<laughs>
ลูกลูกชายลูกสาวอะคะ
อ๋ออ่าผู้หญิงค่ะ
ลูกสาวเนาะกี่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 เดือนกี่ขวบแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อขวบกว่า
ขวบกว่าแล้วเนาะกำลังน่ารักเลยเนาะ
ค่ะ <chuckles>
เออกำลังน่ารักเลยตอนนี้หย่านมแล้วสิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อหย่านมก็ทำได้แล้วนะฮะ เห็นเห็นเห็นไม่รู้เลยต้องทักก่อนว่าหย่านมหรือยังเพราะว่าถ้ายังไม่หย่านมผมยังไม่อยากให้ทำนะเออ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่ายาที่กินนะครับมันมีผลสุดจากน้ำนมไปสู่ลูกกลัวเดี๋ยวน้องจะเป็นอะไรไปแต่ถ้าหย่านมแล้วจบครับคุณเจี๊ยบทำได้อ่า
ค่ะ <chuckles>
น้องเจี๊ยบจะ
ก็เลยปรึก
อะไรนะคะ
ศึกษาศึกษามาก็ระยะเวลาก็มากกว่าหนึ่งปีค่ะตั้งแต่ก่อนมีน้องอีก
โอ้ โอเคอ่ะฮะวันนี้เหมือนอยากมาเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะยังไม่เคยได้คุยกับคุณหมอเลยแต่ว่าก็อยากจะคุยดูสักครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอย่างจองไปนี่จองแต่ปากบนไปนี่ต้องเพิ่มเป็นจองปากล่างด้วยหรือเปล่าคะหรือยังไงเอ่ย
จริงๆแล้วอะครับคือคือปกติอะหมอจะมีคิวผ่าตัดแต่ละวันอะจำกัดระดับหนึ่งนึกออกไหมครับคือแล้วก็โดยส่วนใหญ่อะโดยส่วนใหญ่อะโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมผมจะรับวันหนึ่ง
ค่ะ
จะพอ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 เรารับจำนวนจำกัดเนี่ยหัตถการแต่ละวันเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องแบบเหมือนกับเพิ่มเพิ่มหรือลดไม่เกินวันละหนึ่งถึงสองหัตถการอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าวันนั้นเนี่ยมีคนอยากทำปากล่างเพิ่มสักสี่คนอะไรเงี้ยก็อาจจะได้แค่ประมาณสักหนึ่งถึงสองคน เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำคือถ้าเจี๊ยบรู้สึกว่าคุยกับผมแล้วชัดเจนแล้วว่าควรจะทำปากล่างก็จองบนล่างไปเลย
อืม ได้ค่ะจะได้คุยกับแอดมินว่าจองสองอย่างเลย
อืม เออใช่ใช่ทีนี้ทีนี้ทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตแล้วกันคือถ้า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 จะออกแบบให้เนี่ยผมน่าจะออกแบบปากบนให้ได้แหละแต่ส่วนปากล่างอะคุณเจี๊ยบอาจจะลองไป มองกระจกดูแล้วก็ลองลองเม้มปากดูก็ได้ครับว่าเออชอบประมาณไหนนะฮะ น่าจะช่วยได้มากกว่า นะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะฮะทีนี้ทีนี้เนี่ยหน้าเท่าที่ดูคุณเจี๊ยบเนี่ยหน้ายังดูใสๆอยู่เลยไม่เคยยังไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่ไหมอะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เริ่มที่ปากก่อนนะครับ
ใช่ ก็รู้สึกว่า <chuckles> น่าจะเป็นปากน่าจะทำง่ายกว่าอย่างอื่นมั้งคะ
ล้อจริงเหรอทำไมคิดงั้นน่ะ
ใช่ ก็คิดว่าความเจ็บก็คงจะน้อยกว่าอย่างอื่นนะคะ เพราะเห็นแต่ละคนไม่บวมไม่ช้ำไม่อักเสบไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะโอเคกว่า
ล้อ หรือเพราะมาเห็นเพจหมอหรือเปล่าเลยคิดอย่างนั้น
<chuckles> น่าจะส่วนหนึ่งค่ะคุณหมอ
เออเพราะว่าผมจะบอกให้ว่าวันก่อนผมแก้ปากให้น้องคนหนึ่งไปเนี่ยผมทำผ่าตัดเสร็จเนี่ยเขาตกใจ คือเขาตกใจที่ว่าทำไมหมอแก้ปากสี่สิบนาทีเอง
ค่ะ
คือเขาบอกว่าที่เก่าที่เขาทำครั้งแรกเนี่ยเขาทำอยู่สองชั่วโมง
อืม
แล้วเขาบอกหมอว่าเออแล้วหนูทำไมมันไม่บวมเลยอะหมอคือที่เก่าหนูมันบวมมากแล้วหนูแล้วหนูเจ็บมากเลยระหว่างทำหนูหมอก็ต้องเติมยาชาตลอดด้วยอะไรเงี้ย เออ
อืม
ผมว่าคุณเจี๊ยบอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์เห็นที่อื่นไง พอมาเจอผมก็เลยคิดว่าอุ้ยปากน่าจะเป็นอะไรที่แบบเออเจ็บน้อยสุดบวมน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ในความเป็นจริงอะครับ
ก็ถามแต่
อะไรฮะ
แต่ละเคสคุณหมอทำก็คือทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเออไม่ไม่อักเสบไม่บวมแล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยหลังจากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ